อย่างนี้ต้องตามไปดู เอ้ยยุบ
ไอ้ใหญ่รอด สงสัยจะเป็นกูสักมัง แหมเวลามาเชิญเรามา เวลากลับวิ่งแนบทั้งโคตรเชียว ยังก็สี่คูณร้อย ข้างๆเรา มันไม่มีอะไร เราคิดไปเอง เราไม่เห็นอะไรใช่ไหม เราจะไม่โดนหักคอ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 ไอ้เองใช่ไหม
มึงบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันคุยกับแม่สื่อ จริงไหมเจ้าค่ะ ฮะ มึงเห็นอะไรไหมนะ
อะไร
คานข้างบน
ก็ป้ายศรรามน้ำเพชร
ไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะ
สลาดน้ำเพชร เหี้ยเงียบกิ๊บเลย ขอโทษที
อ๋อ
กูไม่กูไม่ได้ปูมา
ป้าย ป้ายมันใหญ่ไปใช่ไหม
มันใหญ่อะสิ
เลยเรียกว่า
ลาบน้ำเพชร ทีหลังไม่เล่นแล้วนะเรื่องนี้
กลับไปเล่นโจรกลับใจดีกว่า
อุ้ยเหี้ยไม่เอาใหญ่เลย
ทำไม
อย่าเอาโจรมาไว้ในใจคุณนะ วิ่งแม่งสะบุกสะบ้าร้อนทั้งคืน
เล่นดีอ่ะ
อืมวิ่งดีอะสิ เอาอย่างนี้อย่ามัวเสียเวลาเลยดีกว่าเดี๋ยวจะตีสอง
มึง
กูจะรีบไปแต่งงานกับเขาไปดีกว่า
เป็นพวกมึงใช่ไหม
อะไรหรอ
ไอ้เหี้ยนะตบกูหัวแทบแตก
กูไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้บอกอะไรเขาเลย
เล่นติดกันบ่อยๆสมองไหลแน่
ฉันไม่รู้เรื่อง
ไปอยู่กับฉัน
ไม่
ฉันไปด้วย
คุณเล็ก
ไม่เล็ก
คุณเล็ก
ใครจะไปใหญ่สู้มึงได้
คุณเล็ก คุณเล็กไม่รักเพลว
ฉันรักเธอ
คุณเล็ก มาทำอย่างนี้กับแพลวทำไม ไอ้เหี้ยจะต่อย อย่ามา
น่ากลัว
คุณเล็ก
ฉันไม่เล็ก
ฉันไม่ชอบคุณเล็ก
ฉันรักเธอ
ฉันเกลียดคุณเล็ก
ฉันรักเธอ
คุณเล็กผู้ยี่ผู้ยังแพลวทำไม
ฉันรักเธอไงแพร
แพลวทำอะไรให้คุณเล็ก ถามให้คุณเล็กสิ
ว่า
มีบทจะเข้าไหม
กูไม่มีบ
กูว่ามึงมี
มีโบสถ์
กินปากมึงมี จะตายหลายวันละที่ทานเนี่ย
ฉันรักเธอ
ไม่รับ แพรมีพระ
กูก็ใส่ตั้งสามองค์
อย่ามายุ่งกับแพรวนะ ปล่อยแพรวไป
จำไว้ จำไว้นะ
ปล่อยแพรวไปแล้ว
ถ้าวันนั้นเป็นวันแต่งของเธอ
คุณเล็ก
วันนั้นมันจะต้องมีคนตาย
ไอ้ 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 ไอ้อสูรตะวัน
วันนี้มาถูกเฉยเลย
เขาก็เล่นอย่างนี้เหรอ
ไม่ไปทรราช ไปลง
ไม่
ไปลงนรก
คุณเล็ก
ฉันจะพาเธอไปให้พวกผีลุมโทรม
ไม่ ไม่คุณเล็ก